สวัสดีค่ะสำหรับพลังงานคลิปนี้นะคะไพ่บอกบอกว่าตัวคุณเนี่ยเป็นคนที่มีน้ำอดน้ำทนเนาะ ทุกๆเรื่องนะคะที่ผ่านเข้ามาในชีวิตคุณนะคะเชื่อว่าตัวคุณจะพยายามทำความเข้าใจ กับ ต้นสายปลายเหตุกับปัญหา วิธีการแก้ไขปัญหาผลลัพธ์ของปัญหานะคะ บางเรื่องเชื่อว่าคุณก็เข้าใจได้ในทันทีบางเรื่องก็ต้องใช้เวลาบางเรื่องคุณก็จะมีภาวะต่อต้าน การต่อต้านนะคะเกิดจากภาวะของความที่คุณรู้สึกว่าคุณรับไม่ได้แล้วก็ไม่มีทางรับได้แล้วก็อาจจะเป็นเรื่องที่คุณรู้สึกว่ามันไม่ได้ยุติธรรมกับตัวคุณ ระดับการต่อต้านก็ขึ้นอยู่กับคนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนั้นๆด้วยนะคะบางเรื่องก็อาจจะมีการต่อต้านแบบเบาๆระยะเวลาสั้นๆบางเรื่องก็อาจจะต่อต้านแบบแรงๆรุนแรงนะคะแล้วก็อาจจะระยะเวลาสั้นๆหรือแบบยาวนาน บางเรื่องนะคะเชื่อว่าคุณสามารถอดทนอยู่ได้เป็นแบบปีๆ หรือหลายปี จนตัวคุณเองจะเริ่มรู้สึกแปลกใจแล้วก็มีคำถามให้กับตัวเองว่าเฮ้ยฉันฉันอดทนได้ขนาดนี้เลยเหรอ แต่ในขณะที่คุณอดทน อยู่กับปัญหาที่คุณยังรู้สึกว่าคุณแก้ไม่ได้ คุณมีความคาดหวังในเชิงบวกเสมอๆนะคะว่าเรื่องที่คุณอดทนอยู่เนี่ยมันจะประสบความสำเร็จ เช่นหากใครมีปัญหาเรื่องของภาระหนี้สิน คุณก็คาดหวังว่าเฮ้ยนี่มันจะหมดสักในสักวันหนึ่งอะเนาะแล้วก็ ตัวคุณเองจะได้กลับมาร่ำรวยมั่งคั่ง ในขณะบางคนนะคะที่ พยายามสร้างผลงานในเรื่องของการงาน โดยคาดหวังว่านะคะจะเป็นเจ้าคนนายคน บางคนนะคะ อาจจะมีคนรักแต่เป็นรักระยะไกลแล้วคุณคาดหวังว่าจะได้มาอยู่ด้วยกันสักที หรือบางคนอาจจะมีปัญหาในเรื่องของครอบครัวนะคะไม่ว่าจะเป็นกับคนรักพ่อแม่พี่น้องญาติสนิทมิตรสหาย บางคนนะคะอาจจะมีปัญหาในเรื่องของสุขภาพเนาะขออนุญาตอ่านแบบภาพแบบกว้างเลยนะ นะคะ ในระหว่างของการอดทนเฝ้ารอให้ปัญหามันคลี่คลายเชื่อว่าคุณต้องการใครสักคนแหละที่เข้าใจคุณเนาะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการแบบรับฟัง นะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการคอยให้กำลังใจคุณ ไม่ว่าคุณจะมีคนคอยเคียงข้างแล้วให้กำลังใจคุณแบบมากมายขนาดไหนก็ตามแต่เชื่อไหมไพ่มันบอกว่าไม่มีใครสักคนที่เข้าใจคุณแบบถ่องแท้ มันอาจจะเกิดจากเหตุผลต่างๆนานาเช่น คุณไม่ได้เล่าให้ คนอื่นฟังแบบละเอียดหรือชัดเจน บางคนไม่ได้รู้ต้นสายปลายเหตุนะคะบางคนอาจจะไม่ได้ข้อมูลแบบครบถ้วนบางคนอาจจะได้ข้อมูลแบบสั้นๆไม่ปะติดปะต่อ ยกตัวอย่างเนาะเหมือนเราดูซีรีส์ บางคนดูกลางเรื่องไป บางคนดูตอนที่หนึ่งโดดไปตอนที่สี่โดดไปตอนที่หก เจ็ด อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะเชื่อว่า เขาจะ ไม่สามารถแบบ เข้าใจรายละเอียดทั้งหมดอย่างลึกซึ้ง บางคนนะคะ อาจจะได้ข้อมูลครบถ้วน แต่เชื่อว่าเขาอาจจะไม่มีประสบการณ์ อย่างที่คุณเคยประสบพบเจอ หรือกำลังอดทนเฝ้ารอความสำเร็จอยู่ตอนนี้ ดังนั้นคนเหล่านี้ขอรวมเป็นกลุ่มที่หนึ่งนะคะ เน้นนะคะ เขาให้กำลังใจคุณ เขารับฟังคุณได้ แต่เขาอาจจะไม่เข้าใจคุณอย่างลึกซึ้ง แต่ทีนี้จะมีกลุ่มที่สองนะคะ เชื่อว่าเป็นกลุ่มที่ประสบปัญหาเดียวกับตัวคุณ นะคะ ที่คุณเผชิญอยู่ตรงเนี้ย แต่ว่าเขาแก้ปัญหาได้ เขาผ่านเรื่องนี้มาได้แล้วสำเร็จแล้ว แต่คุณกลุ่มนี้นะคะ เขาอาจจะมองคุณว่าเป็นคนที่ไม่สู้คน แล้วก็ตัวกลุ่ม กลุ่มคนเหล่านี้นะคะ เขาจะเชื่อว่าตัวเขาเนี่ยสามารถชะตาลิขิต ชีวิตของตัวเขาได้ ดังนั้นนะคะ คนกลุ่มนี้จะให้พลังงานที่เปรียบเสมือนว่าเป็นไฟ ส่วนคนกลุ่มแรกที่รับฟัง แล้วก็คอยให้กำลังใจจะเปรียบเหมือนน้ำ ดังนั้นนะคะ ไพ่แนะนำว่าคุณควรจะต้องรับทั้งสองพลังงานนะ เพียงแต่ว่า นะคะ ให้รับ หรือเลือกรับ พลังงานตามสถานการณ์หน้างานที่คุณเผชิญ ให้คุณเลือกเอา โดยเหตุผลของการแนะแบบนี้ก็คือ หนึ่ง ถ้าคุณรับพลังงานน้ำ หรือพลังงานของกลุ่มคนที่รับฟัง แล้วก็ให้กำลังอกกำลังใจคุณน่ะนะคะ มากเกินไปคุณจะเฉื่อยนะ เฉื่อยจนบางครั้งนะคะ คุณอาจจะกลายเป็นยอมรับสภาวะที่คุณเป็นอยู่ในปัจจุบัน หรือยอมแพ้ให้กับปัญหาที่เกิดขึ้นไปเลย แบบไม่สู้ไม่แก้ไข แล้วก็อาจจะอยู่แบบใจเจ็บ แล้วก็ตำหนิตัวเองตลอดไป แต่หากคุณรับพลังงานกลุ่มที่สองที่เปรียบเสมือนว่าเป็นไฟมากเกินไป กลุ่มนี้เขาแก้ปัญหาชีวิตของเขามาได้ เขาผ่านมาฉลุย นะคะ แต่ทีนี้ไพ่ไกด์มาอย่างนี้ว่า เขาให้ passion คุณได้ เขาให้ ตัวคุณอะค่ะ มีไฟ รู้สึกเด็ดเดี่ยวเด็ดขาด กล้าที่จะลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลงแก้ไข หรือต่อต้าน แต่ทีนี้เนี่ย ดวงคุณยังไม่เปิดนะ ไม่เหมือนคนที่เขาแก้ไขปัญหามาเรียบร้อย ดวงเขาจะเปิด แล้วเขาใช้ ทริคนี้ หรือวิธีการแก้ไขหรือ อ่า ความคิดหรือชุดความคิดแบบนี้ มาแก้ปัญหาได้สำเร็จ แต่ตัวคุณยังไม่สำเร็จนะคะ เพราะฉะนั้นเหตุที่แตะเบรกคุณไว้ เพราะไม่อยากให้คุณรู้สึกเหนื่อยล้าหรือท้อมากเกินไป ไม่อยากให้คุณเสียพลังงานเปล่า นะคะ แล้วก็ถ้าคุณรับพลังงานตรงนี้มา มามากเกินไป มันจะเหมือนไฟที่เผาตัวคุณเอง ดังนั้นนะคะ บางครั้งที่คุณร้อนก็เอาน้ำเย็นลูบ บางครั้งที่คุณรู้สึกว่าคุณเฉื่อยมากเกินไป ก็ไปเติมไฟมาสักนิดหนึ่งแค่นั้นเอง ภายในมาอย่างนี้นะคะ แล้วก็หวังว่าตัวคุณเองจะ แก้ไขปัญหาหรือประสบความสำเร็จในสิ่งที่คุณอดทนเฝ้ารอและพยายามต่อสู้หรือต่อต้านมาตลอด สวัสดีค่ะ